คุณเคยสงสัยไหมว่าการเปลี่ยนแปลงกฎของสังคมในช่วงเวลาที่ยุ่งเหยิงนั้นหมายถึงอะไร ในสงครามโลกครั้งที่สอง การปฏิวัติที่เงียบงันกำลังเกิดขึ้น โดยมีผู้หญิงที่กล้าหาญก้าวเข้ามาทำหน้าที่ที่เคยสงวนไว้สำหรับผู้ชาย เรื่องราวของพวกเธอคือความกล้าและความคิดสร้างสรรค์ที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล ในสหรัฐอเมริกา ผู้หญิงได้ทำงานในโรงงานป้องกัน การขับเครื่องบินทหาร และการแก้ไขรหัส ในขณะที่ในอังกฤษ ผู้หญิงในหน่วยบริการต่างๆ ได้สร้างบทบาทสำคัญในการต่อสู้ โดยเฉพาะการเข้ารหัสที่เบลชลีพาร์คที่ส่งผลต่อชัยชนะของฝ่ายพันธมิตร การมีอยู่ของโรซิเดรวสัญลักษณ์ของพลังความเป็นผู้หญิงทำให้เห็นถึงความสำคัญของการทำงานในโรงงาน และการดูแลผู้บาดเจ็บที่มีความเสียสละอย่างมาก ในช่วงเวลานั้นเราได้เห็นว่าพลังของผู้หญิงสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้เช่นไร ความกล้าหาญเหล่านี้ยังคงส่องสว่างในวันนี้ และเป็นตัวอย่างของความเท่าเทียมและอนาคตที่เราทุกคนต้องการ ติดตาม Hidden Timelines เพื่อรับเรื่องราวที่น่าทึ่งจากประวัติศาสตร์